เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด Twitter ของ PlayStation ได้ประกาศว่า จะมีการวางจำหน่ายเกม Undertale ใน PlayStation สี่ และ Ps Vita ในซัมเมอร์นี้ โดย Undertale ใน Ps4 และ Ps Vita จะสามารถเล่นได้ สอง ภาษา คือ ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น นอกจากนี้ใน undertale ดอท คอม ยังมีการเปลี่ยนหน้า Index ของเว็บไซต์ เพื่อยืนยันว่าเกม Undertale จะมาเยือนแพลตฟอร์มสำหรับ Ps4 และ Ps Vita และสามารถเปิดจองล่วงหน้าได้ที่ Fangamer บน ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนเกมเมอร์ ดอท คอม และ Playstation ดอท สตอร์ จะสามารถพรีออเดอร์ได้เมื่อมีการวางจำหน่ายล่วงหน้า ซึ่งกับเกม Undertale จะมีการวางจำหน่ายแผ่นขายสำหรับทั้ง PC Ps4 และ Ps Vita อีกด้วย ในกล่องแผ่น Undertale นั้นจะประกอบไปด้วย Undertale Soundtrack ทั้งหมดในเกม ซึ่งมากกว่า หนึ่งร้อย เพลง ซึ่งจะประกอบอยู่ใน ซี ดี ทั้งสองแผ่น Undertale Sheet Music จากเพลงพิเศษที่ประพันธ์โดย Toby Fox ล็อกเก็ตสีทองจากเกม Undertale ซึ่งด้านในจะยังมี Music Box ขนาดเล็กอีกด้วย กล่องเกมที่แข็งแรงเป็นพิเศษ และด้านในจะยังมีแผ่นเกมสำหรับ Undertale สำหรับ Ps4 Ps Vita หรือว่า PC และพิเศษภาพวาดจากเกม Undertale ยี่สิบสี่ ภาพโดยเทมมี่จัง ศิลปินหลักจากเกม Undertale โดยคุณสามารถรับข่าวสารต่างๆได้เมื่อมี Update ต่างๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท undertale ดอท คอม และสามารถรอการพรีออเดอร์ได้ที่ Fangamer และ Playstation ดอท สตอร์ สำหรับใครที่ยังมีคำถามอะไรต่างๆนั้น คุณสามารถถามมาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อมี Update ต่างๆเมื่อไหร่ ผมจะทำวิดีโอลง โดยคุณสามารถติดตามข่าวสารนี้ได้ก่อนใครๆ โดยคุณจะสามารถกด Subscribe เพื่อติดตาม Update ต่างๆได้ก่อนใคร และสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเกม Undertale คุณสามารถถามมาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ หรือสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเกม Undertale หรือว่าอยากรู้ประวัติตัวละครให้มากขึ้น คุณสามารถกดดูได้เลยที่ไอคอนตัว ไอ ตรงมุมขวาบน จะมีวิดีโอต่างๆเลื่อนออกมาจากฝั่งขวา และคุณจะสามารถดูได้เลย ตามที่คุณต้องการ และเมื่อมีการ Update เมื่อไหร่ ผมจะมาบอกให้ทุกคนได้รู้กันอีกทีนะครับ และสำหรับใครที่มีเพื่อนที่เล่น Undertale คุณก็สามารถที่จะแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขาดูได้เลยนะครับ ว่า Undertale นั้นจะมาในรูปแบบของ Ps4 Ps Vita และก็แผ่น ซี ดี สำหรับเกม PC และเมื่อมีการ Update ข่าวสาร Undertale ต่างๆ เมื่อไหร่ คุณก็สามารถกด Subscribe รอ เพื่อที่จะรอดูว่ามี Update ข่าวสารอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่กับผม aomkirby สิบสอง กันอีกเช่นเคยในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ